มาครับ ผมจะพามาทำแฮมเบอร์เกอร์เมืองไทย แฮมเบอร์เกอร์อีสานเฮานี่แหละเนี่ย กินของบ้านเฮาก็ได้ นี่แซ่บเหมือนกันบ้านเฮาเนี่ย เนื้ออัดเต็มๆ แน่นๆ เหมือนกันล่ะ เป็นอะไร เป็นอะไร มีคือกันเนี่ย ราดลงไป หอม หอมแมงดา พริกแมงดาเลยครับเนี่ย ราดนี่พร้อม อย่าบ่ถือใจ หอม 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 เอานี่ด้วย ของเมืองไทยเฮาก็มี ตัดแสงปั้นแต่งมัน บ่แพ้ของเมืองนอกนะ ของคนไทยเฮาค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าเฮากินบ่กินแค่นั้น เอา เบาลงไป คักบ่ มา แจ๋ว ใส่เน้นๆ แต่ฝรั่งกิน Amazing เลย ฝรั่งกินครับ ลืม แต่ท้องอืด มา คือเก่า รสชาติบ่เคยเปลี่ยน ไหน สีดาเอ้ย เบิ่งเอาเนี่ย <coughs> คักหลาย แจ่มยา หอม คักคักคัก จะมาปลาควร ฝากติดตามบ่าวคลอแลนแฟนเพจด้วยครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดสนับสนุนและกินข้าวแซ่บๆ ครับ